นี่ของน้องพิมพ์ดอกไม้มีไฟด้วยนะคะ ดอกไม้มีไฟ
เออของคราวนี้ไม่ค่อยมีไฟเลยนะ
อันนี้แม่มีไฟไหมไม่มี
เฮ้ยไอรอนแมนเป็นแค่ตัวมาแปะเฉยนี่ครับมุน
อ๋อนี่ของแม่ก็มีใช่อันนั้นมาแปะเลย อันนี้มีไฟด้วยนะของแม่ใช้บีบเอา
อ๋อ
ไม่ต้องเปิดสวิตช์
ในด้านนี้ไม่มีไอรอนแมนแต่ด้านนี้มีไอรอน
บีบตรงแกนกลางนี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่บีบที่แต่ละตัวค่ะ
อ๋อ
นี่ไงจังหวะไฟก็เปลี่ยนไปด้วยนะ
อืม
เห็นไหม ใช้บีบเอา เจ๋งดี
มาหมุนแข่งกันมา
น้องพิมพ์คะเดี๋ยวอย่างนี้นะป๊าเราจะแข่งกันค่ะอันไหนที่คิดว่าของตัวเองเจ๋งสุดก็มาไว้อันหน้าแล้วเรียงไป
เดาเหรอคะคิดว่า
ก็ลองเทสดูก่อนก็ได้เดาก็ได้แล้วแต่
ดาวดาว
มันไม่มีทางรู้หรอก เป็นแมนนะคะ
เฮ้ยมันหมุนเหมือนไม่หมุนเลยนะเจ๋งอ่ะ
นี่มันถ้าไม่หมุนเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีแฉกตรงร่องๆอย่างนี้ถ้ามันหมุนมันจะไม่เห็นร่องอย่างนี้ตอนแรกน้องพิมบอกไม่เห็นมันจะหมุนเลยเนาะไม่เหมือนหมุนใช่ไหม
เจ๋งอ่ะ
เรียงลำดับตามนี้เลยค่ะของคุณแม่
ของป้าแถวจะยาวหน่อยนะคะของป้า
พิมพ์ได้ยัง ของป้าแถวยาวนิดนึง
อันนี้ อันดับหนึ่ง
แล้วจะหมุนไปทันไหมคะเนี่ย น้องพิมพ์รับผิดชอบครึ่งหลังแม่ครึ่งหน้านะไออันนั้นประกอบฉากไม่ต้องหมุนนะคะ เร็วเร็ว่
หนึ ง
1 2 3โอ้ย
สองสาม เลยเลย
เอาแม่ช่วย แม่ช่วย อ้าวอันนั้นยังไม่ได้หมุนเลยลูก
อันนั้นหมุนไม่ไปหรอกอันนั้นน่ะ
หมุนไปแล้วค่ะหมุนไปแล้ว
หมดแล้วมันหยุดแล้ว มันหยุดเร็วมากครับมุนนะ
อ้าวโอ้ยจริงด้วย
<laughs>
โอ้โหโอ้โหอ่ะทีนี้ของป๊าป๊า
เอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนลูกไม่ต้อง
อ่ะของจิ๋วสีขาวก็หยุดแล้วเหรอฮะ
เอาวางไว้ก่อนลูกวางไว้ก่อน
เอาจิ๋วว่าหยุดแล้วหมดเลยดูดิ
อ๋อข้างหลังนี่คือหยุดเร็วตามที่ทำนายไว้เลยนะว่ามันจะไม่ดีใช่ไหม
ของแคมูลหยุดแล้ว
ของแม่ก็หยุดแล้ว
นี่ไอรอนแมน
ยังไม่หยุดนะคะถ้าหยุดมันจะเห็นเป็นร่องๆนี่ยังหมุนติ้วอยู่เลย ป้าเงินของคุณเนี่ยค่ะโกลเด้นเนี่ย
โอ้นี่นึกว่าจะหนักจะแรง
เงินมาหยุดไปละ ลายหยุดไปละ พวกรุ่นลายๆนี่ไม่ค่อยนี่นะหยุดไปหมดเลยลายๆเนี่ย
แต่เราเดาเก่งนะเห็นไหมตัวท็อปของเราเห็นไหม
ตัวท็อป อุ้ยของพี่มันนี้เจ๋งนะ
เออดูมีแววดูมีแวว
ดูมีแววดูมีแววไอ้ฟันเฟืองเนี่ย
ไอ้ของป้าปิวไปแล้วอ่ะ
ให้เมื่อกี้เรียงผิดหนูเรียงผิดอันนี้มันต้องมาอยู่หลัง
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้มันต้องมาอยู่หลังอันนี้นะคะบอกไว้ค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ตลับลูกปืนนี้ก็ใช้ได้นะป๊า
เฮ้ยคราวนี้เหมือนแคมูลจะได้อ่ะเหมือนแคมูลจะเจ๋งอ่ะ
นี่โอ้โห ไอรอนแมนของเรา
มีอันเจ๋งนั่นเลยแคมูลอ่ะ
เยี่ยมอ่ะ สองอันนี้เจ๋งมาก พี่มันนี้จะหยุดละ
นี่จิ๋วว่าเฟิงอันดับหนึ่ง
อันนี้อันดับหนึ่งเลยลูก
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช
จริง
ทำไมอันดับ่หนึ่งอ่ะ
คุณปาอันนี้ก็ใช้ได้นะเนี่ยยังไม่หยุดเลยค่ะ
นั้นแบบเบไงฮะ
แบบเบเบที่แม่บอกว่าหมุนดี
ไปแล้วอ่ะไอรอนแมนก็เกือบจะไปเลยนะเริ่มเห็นร่องแล้ว
เริ่มเห็นร่องละ
สไปเดอร์แมนไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวดูซิว่าระหว่างไอรอนแมนกับเจ้าฟันเฟืองสีฟ้าของพิมพ์
แล้วโลกของป้าค่ะ
โลกของป้ามันเริ่มนิ่งแล้วอะ อ้าวนี่แต่ลูกปืนยังไม่หยุดนะคะ อย่าไปดูถูกเขา อ้าวไอรอนแมนเธอหยุดซะแล้ว
เป็นลูกปืนชนะเลย
ใช่ลูกปืนชนะ อ้าวไอรอนแมนตายไปซะแล้ว
ไอรอนแมนหยุดไปแล้ว เฮ้ยตอนนี้ตลับลูกปืนแข่งกับฟันเฟืองเด็กจิ๋ว ใครชนะ
ไม่แต่สองอันนี้ก็ยังไม่หยุดนะป๊า
หยุดแล้วล่ะเนี่ย
สามแฉกอันนี้เริ่มหยุดนะคะ
หยุดฟันเฟืองโอ้ยแคมูนน่ะ
ลูกปืนลูกปืนลูกปืน
ฟันเฟืองจงหมุนฟันเฟืองจงหมุนฟันเฟือง
เฮ้ยมีเป่าด้วย
<laughs> หยุดแล้ว
ลูกปืนชนะ
เย
เย้้ ลูกปืนชนะเลิศค่ะแต่โดยรวมเนี่ยโดยรวมแม่ว่าของแม่ชนะคราวนี้เพราะมีสองอันนี้เจ๋ง
เอ๊ะ แต่ป้าชอบไอรอนแมนนะ
ใช่อันนี้สวยนะสวยไหม
แต่ว่าทำไมตลับลูกปืนของแคมู
อันนี้ไม่สวยไม่ชอบ สีทองอีกต่าง
<laughs>
แต่มันดี
หาก แต่หมุนดีใช่
เฮ้ยอันนี้ยังไม่หยุดจากรอบที่แล้วค่ะ
ได้ข่าวว่านิ้วไปเขี่ยมันอ่ะ
อ่ะ
ขอบคุณมากนะคะเซย่าช็อปแล้วก็
ขอบคุณมากนะคะเซย่าที่ส่งอันนี้เด็กจิ๋วว่าลายนะคะจากหน้าตาเด็กจิ๋วชอบสามนี้มากที่สุด
วันนี้ป๊าป๊าชอบไอรอนแมนที่สุดค่ะ
ใช่สีสวยสุด
อันดับหนึ่ง
เดี๋ยวเรามีเยอะมาก
คือเรามีเยอะมากแล้วค่ะเนี่ย
เราจะทำยังไงคะ
บริจาคให้คนอื่นบ้างไอรอนแมน
เราจะต้องแบ่งปันเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปบริจาคให้กับเด็กๆใช่แล้วยังมีข้างล่างอีกแล้ว
นี่มีอีกรถนะ อืม
เยอะมากค่ะ
ก็ เยอะมากๆเลยขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ บ๊ายบาย ปิ๊บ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